กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมไปกด subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกราบผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะพูดถึงเรื่องราวของกระแสดราม่าที่กำลังร้อนแรงที่กำลังโด่งดังอยู่ในโลกโซเชียลนั่นก็คือกระแสของพระอาจารย์แจ้แห่งวัดน้อมประชาสรรค์นะครับเรื่องราวเป็นมายังไงมาติดตามรับชมรับฟังได้เลยในคลิปนี้นะครับ แต่ก่อนที่จะไปฟังนะครับผมต้องบอกกับเพื่อนๆว่าฟังให้จบฟังให้ละเอียดก่อนนะครับค่อยวิพากษ์วิจารณ์ค่อยคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวมันจะไปกระทบกระเทือนเสียหายกับอีกหลายๆฝ่าย เรื่องราวมันเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆมันมีบุคคลหนึ่งนะครับนำเรื่องราวของพระอาจารย์แจ้สมัยเป็นฆราวาสสมัยเป็นเจ้าสำนักนะครับมาเปิดเผยในโลกโซเชียล บอกว่าสมัยที่พระอาจารย์แจ้เป็นร่างทรงนะครับได้มีพิธีกรรมพิธีกรรมหนึ่งเรียกว่าพิธีกรรมลงนะ โดยปกตินะครับการลงนะเราจะแปะแผ่นทองบริเวณใบหน้าหลายๆสำนักอาจจะมีพิธีกรรมที่แตกต่างกันออกไปบางสำนักแปะบริเวณหน้าอกบางสำนักแปะบริเวณอวัยวะเพศหญิง แต่สำหรับสำนักพระอาจารย์แจ้ตามคำบอกเล่าของบุคคลบุคคลนี้ บอกว่าพระอาจารย์แจ้มีการแปะแผ่นทองบริเวณองคชาต เรียกว่าณองคชาตเสริมดวงองคชาตลักษณะเป็นแบบนั้นเลยนะครับตามคำบอกเล่าของบุคคลบุคคลนี้นำเรื่องราวนี้มาเผยแพร่ลงในโลกโซเชียลแล้วก็มีการนำนะครับแชทลับมาเปิดเผยอีกต่างหากแชทลับที่ว่านี้นะครับเป็นการพูดคุยกับพระอาจารย์แจ้โดยมีการนะครับโชว์อวัยวะเพศให้กับพระอาจารย์แจ้ได้เห็นนะครับในระหว่างการแชทกันในระหว่างการนะครับสนทนากันทีนี้พอมันเป็นประเด็นแบบนี้นะครับผู้คนที่เห็นข้อความตรงนี้ก็จะตีว่าพระอาจารย์แจ้มีการขอดูองคชาตลูกศิษย์มีการขอดูของลับลูกศิษย์มันก็เลยเดือดร้อนถึงพระอาจารย์แจ้ต้องออกมาชี้แจง ต้องออกมาแก้ข่าวนะครับนักข่าวก็เลยไปสัมภาษณ์พระอาจารย์แจ้ไปถามพระอาจารย์แจ้ถึงเหตุผลกลใดมันถึงมีแชทนี้ออกมาพระอาจารย์แจ้ก็เลยชี้แจงว่าในระหว่างที่ท่านนั่งรถไปกิจนิมนต์ที่จังหวัดหนึ่งทางภาคอีสานมันมีแชทเด้งขึ้นมาอ้างว่าเคยเป็นลูกศิษย์ท่านเคยมาหาท่าน อยากจะมากราบท่านตอนที่เป็นพระอยากจะมาหาท่านโดยในแชทอ้างว่าเป็นลูกศิษย์ของพ่อกบ พ่อกบเนี่ยคือใครหลายคนอาจจะงงพ่อกบเนี่ยคือนิกเนมหรือว่าฉายาของพระอาจารย์แจ้ในสมัยที่เป็นเจ้าสำนักในสมัยที่เป็นฆราวาส คนคนนี้บอกว่าสนิทสนมกับพระอาจารย์แจ้เป็นอย่างดีมาหาพระอาจารย์แจ้หลายครั้งในสมัยที่เป็นฆราวาสก็เลยอยากจะมากราบมาหาพระอาจารย์แจ้ตอนที่บวชแล้วแต่พระอาจารย์แจ้เองท่านจำไม่ได้เนื่องจากว่าลูกศิษย์ท่านเยอะและลูกศิษย์หลายๆคนก็มักจะแชทส่วนตัวคุยส่วนตัวกับท่านเนื่องจากท่านเนี่ยรับโทรศัพท์เองแชทเองเป็นส่วนใหญ่ ทีนี้พอสนทนาไปเรื่อยๆนะครับลูกศิษย์ท่านนี้นะครับก็พยายามที่จะดึงให้ท่านนะครับกลับไปสู่อดีตเล่าถึงอดีตที่เคยทำกับท่านเกี่ยวกับการทำพิธีต่างๆเกี่ยวกับนะครับการไปทำเสน่ห์กับท่าน และแล้วนะครับลูกศิษย์ท่านนี้ก็เลยนะครับได้เปิดของลับให้ท่านดูในระหว่างที่วิดีโอคอลกันแล้วก็มีการแคปหน้าจอไว้พอมันเป็นแบบนี้นะครับมันก็เลยทำให้หน้าของพระอาจารย์แจ้เนี่ยไปอยู่ในแชทแล้วลูกศิษย์คนนี้ก็เลยเอาแชทนั้นนะครับมาเผยแพร่ในโลกออนไลน์เนื่องจากอะไรรู้ไหมครับเนื่องจากว่าก่อนที่เขาจะนำมาเผยแพร่เขาได้มีการเรียกรับเงินกับพระอาจารย์แจ้เป็นเงินจำนวนทั้งหมด สามแสน บาทเพื่อแลกกับการไม่นำเรื่องนี้มาเปิดเผยในโลกออนไลน์มาเผยแพร่ในโลกออนไลน์แต่พระอาจารย์แจ้ท่านไม่ให้ท่านไม่มีท่านบอกว่าตัวท่านเองไม่เคยนะครับประกอบพิธีแบบนี้ไม่เคยทำพิธีแบบนี้ตอนที่ท่านเป็นฆราวาสตอนที่ท่านเป็นเจ้าสำนักท่านก็แค่ลงณหน้าทองธรรมดาแค่ครอบเศียรธรรมดาแค่สักยันต์ธรรมดาไม่เคยลงณองคชาตตามที่บุคคลคนนี้กล่าวอ้างท่านก็เลยไม่ให้เงินพอไม่ให้เงินลูกศิษย์คนนี้ก็เลยนำข้อมูลตรงนี้มาเผยแพร่มันก็เลยกลายเป็นประเด็นโด่งดังในปัจจุบันนี้ทีนี้นะครับตัวพระอาจารย์แจ้เองก็ยังเปิดเผยเพิ่มเติมว่าคนที่มาแบล็กเมย์ท่านหรือว่ามาเรียกรับเงินท่านเป็นกลุ่มลูกศิษย์นะครับที่เสียผลประโยชน์จากการขายพระเป็นกลุ่มคนที่เข้ามาหาท่านเพื่อหวังผลประโยชน์แล้วก็มาขัดแย้งกันเองในกลุ่มคนที่หวังผลประโยชน์จากตัวท่านพอขัดแย้งกันปุ๊บก็เลยเอาท่านนะครับเป็นเครื่องมือในการหาเงินเป็นเครื่องมือในการแบล็กเมย์เป็นเครื่องมือในการดิสเครดิตท่านท่านชี้แจงมาประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องนี้มันเลยมีที่มาที่ไปให้เห็นว่าทำไม มันถึงมีแชทลับของพระอาจารย์แจ้หลุดออกมาในโลกออนไลน์ นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับเกี่ยวกับกระแสดราม่าพระอาจารย์แจ้นะครับที่ผมนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับรู้รับฟังนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถนะครับพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ สุดท้ายนี้นะครับหากผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ อย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระผมด้วยนะครับ ขอให้เพื่อนๆจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ขอบคุณมากมายจากใจจริงช่อง A LO TEST ขอบคุณครับผม